สวัสดีครับเพื่อนๆ ขายถูกก็จะขายได้นะครับ แต่ถ้าขายแพงนะครับก็จะขายไม่ออกนะ เหมือนของตีนะก็เอาว่าแพงหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ตีไม่รีบขายนะ ของตีตีขายอยู่ที่1 ล้านกับอีก70,000นะครับ เป็นราคาที่ตีขายจริงจังนะ ไม่ได้ขายกันซีซัวนะครับ แล้วก็ เป็นราคาขายจริงนั่นแหละ แต่ว่าไม่รีบขายนะครับ ส่วนเพื่อนๆบางคนตอนนี้ก็เริ่มจะมีของเหมือนตีบ้างแล้วนะครับ ทั้งประเทศไทยอาจจะมีคนที่มีของเหมือนตีอาจจะแค่คน2คน3คนนะครับ แต่เขาก็จะรีบขายกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็ดูเนาะของตีจะเป็นช่องที่พิเศษที่สุดในประเทศไทยนะครับ ของตีนะจะเป็นช่องนะที่พิเศษที่สุดในประเทศไทยนะครับ คนไทยทั้งประเทศ 60 ล้านคนนะครับ ส่วนมากจะหลงทางนะครับ คนไทย 60 ล้านคนนะครับ ทั่วประเทศตอนนี้กำลังหลงทางกันอยู่ เขาเรียกว่าไปทางผิดนะครับ ไปทางผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ เขาไปทางผิดกันยังไงนะครับ เขาไปทางผิดยังไงก็คือว่าเขาชอบไปทักแชทนะครับกับคนที่ดูเหมือนจะดังนะครับ คนที่ดูเหมือนจะดังหมายถึงว่าพวกโจรในที่มืดนะครับ พวกโจรน่ะเขาก็จะเอาหน้าคนดังไม่ว่าจะเป็นรูปตี๋หรือร้านดังๆในประเทศไทยมากมายนะครับเขาจะเอาหน้าคนดังเนี่ยไปสร้างเป็นเพจปลอมนะครับ ไปสร้างเป็นอะไรนะ อะไรปลอมๆนั่นแหละครับ แล้วให้แบบเราไปหลงทักกับพวกเขา พอเราไปหลงทักกับพวกเขานะครับ เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวให้ราคาดีนะ สุดท้ายจะต้องมีใบเปิดงาน มีค่าดู มีค่าใบเซอร์ มีอะไรก็ไม่รู้อะครับของพวกโจรกันนะครับ สุดท้ายนั้นอะช่องทางนั้นเขาเรียกว่าการคุยในที่ลับนะครับ คุยในที่ลับคืออะไร คุยในที่ลับคือเพื่อนๆไปคุยกัน2คนไง เพื่อนๆไปแอบคุยกัน2คนนะครับ ก็คือ1ก็คือเพื่อนนี่แหละที่อยากจะขายนะ กลับไปคุยกับโจรนะครับที่แบบต้องการตั้งใจจะหลอกเพื่อนๆนะครับ ช่องทางการแชทนะครับเป็นช่องทางแรกที่คนไทยชอบไปติดต่อกันนะครับเขาเรียกว่าหลงทางอย่างรุนแรงนะครับ ช่องทางนั้นเป็นช่องทางที่ผิดนะครับไม่อยากให้เพื่อนๆไปทางนั้นเลยนะครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ วิธีการไปแบบที่2อาจจะค่อนข้างดีและปลอดภัยกว่านะครับ วิธีการดีแบบที่2ขอบพระคุณครับดอกกุหลาบสวยๆจากเพื่อนๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ วิธีการที่2นะครับเป็นวิธีการที่ค่อนข้างจะฉลาดแล้วก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับก็คือตรงไปที่บ้านเขาเลยครับตรงไปที่บ้านเขาเลยแล้วก็เอาสินค้าไปให้เขาดูที่บ้านกันเลยนะครับแต่การไปที่วิธีที่2ที่เขาเรียกว่าค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะฉลาดแล้วนะครับแต่จะเสียเปรียบอยู่อย่างหนึ่งนะครับเสียเปรียบอยู่อย่างหนึ่งเหมือนเราว่าขนสมบัติบ้านเราอะไปประเคนให้เขานะครับขนสมบัติบ้านเราอะก็คือของที่เราสะสมกันมานับเป็น10ปี20ปี30ปี50ปีนะครับเอาไปประเคนให้เขาในราคาถูกบอกว่าเฮ้ยคุณช่วยซื้อหน่อยสิคุณช่วยรับหน่อยสิ แบบนี้ก็คือเหมือนจะดีแล้วนะครับเหมือนจะดีแล้วนะครับเหมือนจะดีแล้วแต่จริงๆก็คือแบบเสียหลักนะครับเหมือนแบบเราหอบที่ดินดีๆมูลค่าดีๆไปขายไปจำนำกันถูกๆอะไรประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับอารมณ์นะประมาณนั้นเลยก็คือเหมือนกับว่าเราอะเอาทรัพย์สินของเราเอาของมีค่าของเรานะไปประเคนให้เขาในราคาที่ถูกนะครับส่วนช่องตี๋นะครับเป็นช่องแรกและช่องเดียวในประเทศไทยนะช่องแรกและช่องเดียวในประเทศไทยนะครับที่ให้ทุกคนนะครับมาเป็นเพื่อนกับตี๋นะครับให้ทุกคนมาเป็นเพื่อนกับตี๋นะครับและตี๋จะเอาภาพสินค้าของเพื่อนๆขึ้นไลฟ์นะครับพอตี๋เอาภาพของเพื่อนๆนะครับ60ของเพื่อนๆทุกท่านขึ้นไลฟ์นะครับ คนไทยทั้ง 60 ล้านคนน่ะ คนไทยทั้ง 60 ล้านคนเนี่ยก็จะเห็นนะครับสินค้าของเพื่อนๆนะครับ คนไทยทั้ง 60 ล้านคนเนาะก็จะเห็นสินค้าของเพื่อนๆนะครับ หลังจากนั้นล่ะครับ พอเขาเห็นแล้วเขาเกิดความอยากได้ขึ้นมาล่ะครับ ก็จะต้องมีการแข่งขันราคานะครับ ต้องมีการสู้ราคานะครับ แข่งขันราคาเพื่อจะได้สินค้าของเพื่อนๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆตั้งแต่ฟังตั้งแต่ตอนแรกมาถ้าเกิดยังทันนะยังอยู่นะครับ ก็คือ1นะครับคนไทยอ่ะสรุปเลยนะครับสรุปเลยก็คือ1คนไทยเนี่ยชอบไปทักแชทคุยกับโจรโจรเขาก็จะปลอมเป็นหน้าตี๋นะครับเป็นหน้าคนดังในประเทศไทยนะครับแล้วก็ไปสร้างเพจปลอมนะครับแล้วพาเพื่อนๆน่ะหลงไปแชทกับพวกเขานะครับวิธีที่1ตี๋อยากให้เพื่อนๆคนไทยทั้งประเทศนะเลิกได้แล้วนะครับเลิกไปทักแชทนะครับการที่ไปแอบคุยกัน2คนหรือไปทักแชทกัน2คนเท่ากับว่าเราอะไปแอบคุยกันในที่มืดครับเท่ากับว่าเราอะไปแอบคุยกันในที่มืดถูกไหมครับพอเราไปแอบคุยกันในที่มืดเนี่ยก็คือเสียเปรียบนั่นเองนะครับส่วนมากจะไปเจอโจรเสียส่วนใหญ่นะส่วนมากนะจะไปเจอโจรเสียส่วนใหญ่นะครับส่วนวิธีที่2ก็เกือบจะดีแล้วนะครับวิธีที่2ก็คือเกือบจะดีแล้วก็คือเอาสินค้าเราตรงไปที่บ้านเขาเลยครับเอาสินค้าเรานะตรงไปที่บ้านเขาเลยนะครับแต่เหมือนกับว่าไปงอนง้อไปให้เขาช่วยซื้อนะครับแล้วเขาก็จะกดราคาหรือเขาจะข่มเหงราคาเราเท่าไรก็ได้นะครับวิธีนั้นก็คือเหมือนเอาสมบัติที่เราเก็บกันมาตั้ง30ปี40ปี50ปีอะไปประเคนให้เขานั่นเองนะครับวิธีนั้นๆก็คือเกือบดีแล้วแหละเกือบดีแล้วแหละแต่วิธีที่3เนี่ยครับช่องของตี๋นะจะเป็นช่องที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคือไม่ใช่ไม่ยังไงนะก็คือเป็นช่องแรกที่คิดแนวทางใหม่ขึ้นมาก็คือให้เพื่อนๆน่ะส่งภาพเข้ามากลางรายการสดๆนะครับส่งเข้ามากลางรายการสดๆตี๋ก็จะเอาภาพของเพื่อนๆน่ะขึ้นให้กับคนไทย60ล้านคนดูทั่วประเทศนะครับพอคนไทย60ล้านคนเห็นของเพื่อนๆทั่วประเทศแล้วเขาอยากได้นะครับเขาก็จะมีการแบบขอซื้อกันนะครับขอซื้อกันรุนแรงนะครับส่วนเพื่อนๆขายได้แล้วนะครับจะนะมีสินน้ำใจให้ตี๋เมื่อไหร่ให้เพื่อนๆขายได้ก่อนน่ะ ให้เพื่อนๆขายได้ก่อนน่ะขอบพระคุณครับดอกไม้สวยๆดอกกุหลาบสวยๆแล้วหัวใจนางงามนะครับถ้าเพื่อนๆขายได้แล้วจะมีน้ำจิตน้ำใจนะครับยังไงนะครับน้ำจิตน้ำใจก็คือดูนะครับ เหมือนถ้าเพื่อนๆนะครับขายได้แล้วนะครับขายได้แล้วนะ พอเพื่อนๆขายได้แล้วปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะมีน้ำจิตน้ำใจยังไงนะครับมาดูกันนะครับเอาไงให้เพื่อนๆดูดี ครับ นี่ครับพอเพื่อนๆขายได้แล้วนะครับพอเพื่อนๆขายได้แล้วนะครับจะมีน้ำจิตน้ำใจนะครับอุดหนุนสินค้าของตี๋นะครับ3ขวด100ฟรีส่งนะครับ3ขวด100ฟรีส่งนะครับอุดหนุนไม่ต้องมากครับคนละ100เดียวนะครับ3ขวด100ฟรีส่งให้เรียบร้อยนะครับยาดมหอมๆนะครับยาดมหอมๆนะครับ3ขวด100ฟรีส่งนะถ้าเกิดใครขายได้แล้วค่อยอุดหนุนนะครับไม่ต้องรีบอุดหนุนก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับหรือถ้าใครถูกใจแล้วก็อุดหนุนกันได้เลยตี๋ก็ไม่ห้ามนะครับเนี่ยตี๋ก็มาขายนะครับยาดมนะ3ขวด100ฟรีส่งนะครับ กลัวโดนหลอกไม่ต้องหลอกครับเพราะว่าทำไม1เราไม่ได้โอนตังค์นี่ เราไม่ได้โอนตังค์นี่เราจะไปกลัวอะไรเราเป็นคนขายเราเป็นคนได้ตังค์นี่ครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวขอปักหมุดก่อนนะ อ๋อ เอ๊ะเราลืมไอ้นี้นะเดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าเขาบอกว่าถูกจำกัดนะครับเพราะอะไรนะทำไมอะเพราะผลิตอ๋อ เพราะเราไปโชว์สินค้าเมื่อตะกี้นะครับ ผลการค้นหา 10 นาทีหลังจากนี้เนื่องจากว่าคุณได้โปรโมทแบรนด์สินค้าอื่นนะครับเห็นไปโชว์หอมๆนะโอเคไปโชว์ยาหม่องหอมๆนะครับ ไปโชว์ยาหม่องหอมๆเข้าไปนะครับไปโชว์ยาหม่องหอมๆเข้าไปก็เป็นเรื่องสิครับเนี่ยลืมไปเลยนะครับห้ามโชว์นะโอเคไม่โชว์ก็ไม่โชว์นะครับไม่ว่ากันโอเคครับเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับกดติดตามครับกดติดตามแล้วไปฟังคลิปที่1นะครับเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับกดติดตามเนาะเมื่อกี้ไปโชว์สินค้าเข้าไปอะโดนเปรี้ยงเข้าไปเลย <laughs> เออใช่ๆครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับกดติดตามแล้วเข้าไปฟังคลิปที่1นะครับเพื่อนๆพร้อมแล้วนะกดติดตามนะเข้าไปฟังคลิปที่1นะครับและถ้าเพื่อนๆนะครับมีของดีๆเหมือนในคลิปที่2นะมีของดีๆเนาะเหมือนในคลิปที่2กันนะครับเพื่อนๆก็ส่งมาให้คนไทยทั้งประเทศดูเลยนะครับขอบพระคุณนะครับดอกกุหลาบยังไงนะครับสวยๆมากๆเลยดอกกุหลาบสวยมากครับ กดติดตามเสร็จเข้าไปฟังคลิปที่1นะครับเพื่อนๆกดติดตามเสร็จเนาะเข้าไปฟังคลิปที่1กันได้เลยนะครับพอฟังคลิปที่1แล้วอย่าลืมนะแอบไปดูคลิปที่2กันนิดนึงนะแอบไปดูคลิปที่2นิดนึงนะครับ อ๋อของตีไม่รีบขายครับ 1,070,000ของตีนะตีไม่รีบขายก็คือตั้งไว้ไม่รีบขายไง ส่วนใครจะซื้อก็แย่เลยนะครับใครซื้อไปแย่เลยเพราะตีจะไม่ได้มีของพิเศษมาโชว์ให้กับเพื่อนๆดูไง ตอนนี้มีที่ตีเหรียญเดียวตีก็อยากจะเก็บไว้กันนานๆไม่อยากรีบขายนะครับถ้าล้านเดียวก็ยังไม่ขายนะครับต้อง 1,70,000 เท่านั้นนะครับต้อง 1,70,000 เท่านั้นนะถึงตีจะยอมขายเนาะ อ่ะโอเคครับต้อง 1,70,000 เท่านั้นนะครับถึงตีจะยอมขายนะ มาครับเพื่อนๆกดติดตามเสร็จนะครับแล้วก็เข้าไปดูวิธีการขายใน ข้อที่1นะครับในโพสต์ที่1นะกดติดตามเสร็จนะครับเข้าไปดูเลยนะครับเข้าไปดูนะคลิปที่1กันได้เลยนะครับเพื่อนๆเข้าไปดูคลิปที่1กันได้เลยครับกดติดตามเสร็จนะเข้าไปดูคลิปที่1กันได้เลยนะครับวิธีการขายนะเสร็จว่าถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับก็ส่งตัวอย่างสินค้ามานะครับเหมือนในคลิปที่2นะครับเหมือนในคลิปที่2นะครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆดูคลิปที่1กับคลิปที่2เท่านั้นแหละ ส่วนของตี1 ล้านกับอีก 70,000นะครับมีของแต่ไม่รีบขายนะครับมีของนะไม่รีบขายนะ อยากให้อยู่กับตีนานๆด้วยนะครับ 1,70,000เนี่ยอยากให้ตีอยู่กับตีนานๆนะครับขอบพระคุณนะครับดอกกุหลาบสวยๆนะครับเพื่อนๆนะครับส่งดอกกุหลาบงามๆมาให้1ดอกนะครับขอบพระคุณมากๆครับปักหมุดไว้เลยนะครับ ผมมีอยู่ด้วยครับเยี่ยมเยี่ยมเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆบอกคุณ user 9บอกว่าผมก็มีอยู่ด้วยนะครับตอนนี้ก็มาเป็นแบบพูดคุยเรื่อยๆนะครับไม่รีบไม่ร้อนอะไรกันเลยนะครับใครมีพิมพ์ว่ามีนะครับใครมีพิมพ์ว่ามีมาเลยนะครับ มีว่านเศรษฐี <laughs> มีว่านเศรษฐีด้วยเก่งโฆษณาขายของให้เพื่อนๆด้วยเพื่อนๆบอกว่าใครสนใจนะครับว่านเศรษฐีนะก็สามารถเพิ่มเพื่อนๆท่านนี้ไปได้เลยนะก็คือเป็นการโฆษณาให้นะครับว่าเพื่อนๆท่านเนี้ยมีว่านเศรษฐีอยู่นะครับถ้าใครชอบเกี่ยวกับแนวต้นไม้นะแนวต้นไม้อยากจะแบบนะว่านเศรษฐีก็ประมาณนี้นะครับ ดูพิเศษว่าดูความพิเศษนะครับคุณหน่อยถามว่าและดูว่าพิเศษอย่างไรนะครับวิธีการดูนะครับคุณหน่อยว่าพิเศษอย่างไรนะครับกดติดตามครับพอกดติดตามเสร็จนะแล้วก็เข้าไปดูคลิปที่เท่าไหร่กดติดตามเสร็จแล้วก็เข้าไปดูคลิปที่2ครับใช่ครับกดติดตามเสร็จนะครับเข้าไปดูคลิปที่2จะได้รู้ว่านะครับมีความพิเศษเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เพื่อนๆสามารถทักทายนะครับสอบถามกันได้เลยนะครับว่าอ่านคอมเมนต์แล้วครับขอบพระคุณครับคุณปิยนุชนะครับส่งดอกกุหลาบงามๆมาให้นะครับชอบนะดอกกุหลาบสีแดงนะครับ ใครมีต้นกุหลาบขายบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะซื้อมาปลูก <laughs> ใครมีนะครับอ้อดอกกุหลาบนะครับขอบพระคุณครับลูกสาว คุณลูกสาวนะครับ ล่าเศรษฐีนะครับขอบพระคุณครับส่งดอกกุหลาบมานานครับ ลูกสาวล่าศรีสะเกษนะครับลูกสาวล่าศรีสะเกษนะครับส่งดอกกุหลาบงามๆมาให้นะครับมาครับไม่ต้องรีบนะเราก็อยู่กันไปแบบนี้แหละสนุกๆนะครับ ก็มาครับใครมีของก็บอกว่ามีนะครับตอนนี้อ่านก้มสายตาเนี่ยจะก้มลงไปอ่านคอมเมนต์นะครับตอนนี้นะสายตากำลังก้มไปอ่านคอมเมนต์นะโอ๊ยไปกดผิดด้วยครับขอโทษนะครับเพื่อนๆไปกดจอยนะกดออกยังไงเอ่ย มือนี่ไปกดโดนประจำนะครับช่วยเอาออกด้วยนะครับคุณเจนครับขออนุญาตครับ <laughs> ไปกดผิดครับขออภัยมากๆครับ ขอกดผิดเนาะขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆกดออกให้แล้วนะครับตี๋ก็กดออกไม่เป็นด้วยสิเมื่อกี้ <laughs> ขอบพระคุณมากๆครับ เดี๋ยวจะกดด้วยความระมัดระวังนะครับเดี๋ยวไปกดโดนกดเชิญเข้ามานะครับเดี๋ยว ช่วยขายด้วยครับเยี่ยมครับเพราะตี๋เน้นเลยนะครับว่าร้านตี๋จะเป็นร้านที่ช่วยขายของให้กับเพื่อนๆอะมาปรับพื้นฐานกันนิดหนึ่งนะครับปรับพื้นฐานกันนิดหนึ่งเนาะก็คือหมายถึงว่าคนไทยอะ60ล้านคนน่ะทำตัวเหมือนชาวนานะครับคนไทย60ล้านคนน่ะทำนาเหมือนชาวนาก็คือว่าเราปลูกข้าวเปลือกได้ไงพอเราปลูกข้าวเปลือกได้เนี่ยเราไปเทขายให้กับโรงสีโรงเดียวซึ่งเหมือนกับว่าเราไปเพิ่มอำนาจการต่อรองให้กับโรงสีโรงนั้นน่ะเหมือนถ้าเพื่อนๆน่ะมุ่งไปขายของให้กับร้านร้านเดียวร้านนั้นรวยแย่เลยถ้าเพื่อนๆมาขายให้ตี๋คนเดียวตี๋ก็รวยแย่เลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือนกับเราอะไปแบบนะให้แบบ เอาสมบัติของเรามากมายโบราณของเราเนี่ยไปมอบให้กับคนคนหนึ่งในราคาที่ถูกๆนั่นเองนะครับถ้ามีขายยังไงครับนี่เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้ามีขายอย่างไรนะครับถ้ามีก็คือเพื่อนๆน่ะกดติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็ไปดูวิธีการส่งสินค้ามาในคลิปที่1นะครับวิธีการส่งสินค้ามาให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับดูนะก็คือ ส่งมาทางคลิปที่1นะครับส่วนถ้าเพื่อนๆอยากให้ตี๋รับซื้อจะเป็นเรื่องง่ายมากนะครับการที่ให้ใครรับซื้อเนี่ยเป็นเรื่องง่ายนะครับเพราะเขาจะกดเราเท่าไรก็ได้นะครับการที่ไปบังคับให้เขาซื้อของเราอะแน่นอนนะครับสนุกสิครับบันเทิงเลยล่ะครับเพราะเขาจะให้ราคาเราเท่าไรก็ได้นะการรับซื้อเป็นเรื่องง่ายและกระจอกนะครับการรับซื้อเป็นเรื่องง่ายและกระจอกมากเลยเพราะว่าในเมื่อเขาเอาของมาเทขายให้เราถูกๆแล้วทำไมเราจะไม่รับล่ะครับใช่ไหมครับแต่วันนี้ตี๋มาสร้างมิติใหม่ให้กับคนไทยทั้งประเทศก็คือว่าให้เพื่อนๆมาเป็นเพื่อนกัน นะและตี๋เอาภาพของเพื่อนๆน่ะโชว์ให้กับคนไทยทั้งประเทศดูพอคนไทยทั้งประเทศเห็นน่ะแล้วเขาก็อยากซื้อไงพออยากซื้อเขาก็ต้องแข่งขันราคานะครับพอเขาอยากซื้อเขาก็ต้องแข่งขันราคาและกำไรก็ไหลเข้ากระเป๋าเพื่อนๆนั่นแหละครับกำไรนะก็จะไหลเข้ากระเป๋าเพื่อนๆนั่นเองนะครับแค่นั้นแหละครับได้ราคาด้วยดีกว่าไปเทขายให้กับคนคนหนึ่งนะทุกวันนี้ตี๋ไม่ได้ปฏิเสธการรับซื้อเลยนะครับถ้าเกิดใครเอาสมบัติมีค่ามาเทให้ตี๋ถูกๆเรื่องอะไรจะไม่รับล่ะครับทุกร้านน่ะเขารับทั้งหมดแหละครับเพราะเพื่อนๆมาเทให้เขาถูกๆอะเนาะเออตามนั้นเลยครับ อย่าลืมว่ามันความได้เปรียบเสียเปรียบไงเหมือนเราไปเดินเข้าไปในร้านเขาแล้วเราเหมือนไปง้อเขาแล้วไงเขาจะให้เท่าไรให้เหมือนเขาโยนเศษสตางค์ให้เราเท่าไรอะเออเราก็รับมาด้วยความมึนงง <chuckles> เรารับมาด้วยความมึนงงไงใช่ครับเพราะฉะนั้นนะครับมาเป็นเพื่อนตี๋จะได้เปรียบเพราะอะไรเราจะได้ขายของได้ราคามาเป็นเพื่อนตี๋นะกดติดตามเสร็จนะครับกดติดตามเสร็จส่งภาพมากลางรายการเลยครับกดติดตามเสร็จนะส่งภาพมากลางรายการแล้วก็เดี๋ยวตี๋จะได้แชร์ภาพนะครับเดี๋ยวคืนนี้ประมาณ3 ทุ่มดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะคืนนี้นะประมาณ3 ทุ่มเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็คือให้กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับพอกดติดตามกันไว้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งภาพเข้ามานะครับไปดูตัวอย่างในคลิปที่1นะขั้นตอนในการส่งภาพมาให้กับคนไทยทั้งประเทศดูนะทำอย่างไรนะครับไปดูคลิปที่1นะครับเพราะตอนนี้เพื่อนๆก็กดติดตามกันไว้เลยเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์กันก่อนนะครับแล้วก็คืนนี้3 ทุ่มเจอกันนะครับทุกคนกดติดตามไว้ก่อนได้เลยครับกดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับแล้วไปดูวิธีการส่งภาพเข้ามากลางรายการนะครับในคลิปที่1นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ขอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้นะขอแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ประมาณ3 ทุ่มนะเรามาเจอกันนะครับเพราะว่า3 ทุ่มเป็นเวลาดีเพราะอะไรเพราะเพื่อนๆว่างจากการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วเพื่อนๆว่างจากการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วทุกคนมีของอยู่ในมือก็คืออยู่บนหัวเตียงนั่นเองนะครับก็พร้อมจะโชว์ให้กับคนไทยทั้งประเทศดูนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้3 ทุ่มเจอกันนะครับโดยประมาณนะครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยแล้วมาเป็นเพื่อนกับตี๋นะครับเอามาเป็นเพื่อนกับตี๋นะเดี๋ยวตี๋จะทำให้เพื่อนๆได้